ร้อยเอ็ดนะคะคุณผู้ชมคือที่นั่นเนี่ยเขามีโมเดลเถียงนาโมเดลนะคะคือคนที่สุ่มเสี่ยงว่าจะติดเชื้อเนี่ยก็ต้องมีการกักตัวกักตัวอยู่ที่ทางกลางทุ่งนานะคะ
ครับ ฮะ
เจ้าหน้าที่เอาข้าวเอาน้ำไปส่งแม้จะส่งแบบธรรมดามันก็เสียชื่อความเป็นพี่น้องชาวอีสานหมดนะคะต้องม่วนซื่นกันขนาดนี้ละค่ะพี่น้องเด้อนะคะไปดูหน่อยค่ะ
สอย สอย ก็ตายตายกูจะเสียไฟปัด ย่ามือแล้วเมียผ้าขมิ้น ตื่นมือเศร้าผัวเอือกเหลือง
ความพีคคือคนถือไม้ดูคนถือไม้ค่ะ
ต้องบอกผู้บริหารเราว่าไมบูมที่เรารู้จักกันต้องลืมไปเลย
ครับผม
นี่คือไมบูมของแท้
อ่า
ต้องห้อยแกว่งๆอย่างนี้
กลัวไม้จะหลุดใส่หัวพี่เสื้อส้มมา
เออ
แล้วดูคนจับสิเต้นด้วยเหรอ
ครับ
เต้นด้วยอันนั้นสายย่อเหมือนกันค่ะก็จะมีความโยกนิดหนึ่งนะคะสายโยกสายย่อ
โอ้ฮะ
ผู้ชายคนนั้นเนี่ยที่พูดอยู่ออกไม้เนี่ยยศถึงพันโทนะคะ
เอาผมรอเล่นกับท่านแล้วขออภัยฮะ
ผู้พันนะคะ เนี่ยคุณผู้ชมนี่คือความสนุกสนานเกิดขึ้นกลางทุ่งนาบ้านดอนเรือตำบลดอนโองอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะพันโทมานิตร่วมรบเป็นหัวหน้าชุดขุนพลภักดีมณฑลทหารบกที่ยี่สิบเจ็ดไปร่วมกับผู้นำชุมชนอสมแล้วก็ชาวบ้านลงพื้นที่ไปเยี่ยมเยือนให้กำลังใจชาวบ้านคนที่เดินทางกลับมาจากพื้นที่เสี่ยงสูงก็ต้องมีการกักตัวใช่ไหมคะเขามีการกักตัวที่เถียงนาเป็นพื้นที่ห่างไกลจากชุมชนค่ะแม้เอาข้าวเอาน้ำเอาอาหารมาส่งให้กับคนกักตัวแบบนี้แล้วก็ต้องส่งกำลังใจด้วยอยากให้แบบคือนอกจากอิ่มท้องแล้วก็ต้องอิ่มใจด้วยต้องสนุกกันหน่อยนะสนุกกันหน่อยก็เลยมีการนี่แหละโยกย้ายใส่สะโพกเออม่วนซื่นกันแบบนี้นะคะเออรำกันไปสนุกสนานดีค่ะบรรยากาศที่เอาไปส่งนะ
อ๋อ
ก็เป็นไอเดียดีนะคะ
ดีดีดี
คนที่เขากักตัวเองเขาก็จะได้ไม่เครียดอ่ะ
ผมว่าถ้าไปสักห้าเถียงอ่ะ ขาเปี้ยแน่เขาเต้นทุกเถียงเลย
อืม
ค่ะ
เออน่ารักดีฮะ
ฮะ